คลิปนี้ผมก็จะกอบางช่วงบางตอนออกนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไป คลิปจริงๆที่ผมอัดก็เล่นอยู่คนเดียวก็ประมาณ 40 นาทีนะครับ 40-50 นาทีประมาณนั้นแหละครับ ผมก็จะมาบอกแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมรับชมคลิปให้สนุกนะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่ผม ZBK เองนะครับ วันนี้เราก็จะมาสร้างห้องใต้ดินตามที่ผมบอกคลิปที่แล้วเนาะ ก่อนอื่นก็ลองมาขุดเป็น deepslate เนาะ deepslate หรือ deep อะไรวะ deepslate deepslate เรามาขุดสักแป๊บนะฮะ เดี๋ยวผมจะตายขึ้นไปแล้วกัน โดยการทับคิวเดี๋ยวไหม แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวผมขอรีเซิร์ฟสักครู่ โอเคครับ ตอนนี้ก็รีเซ็ตไปที่เรียบร้อยเนาะ เอาเฮียครับ ผมขออนุญาตปรับมาใช้เป็นเป้าแบบกลมๆก่อนแป๊บนึงไม่ต้อง ปรับเป็นเป้าไอ้นั่นเลยก็แล้วกันครับ นี่ ปรับไปละ ตึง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  เอาเลยออกก่อนเดี๋ยว sticky piston ก็ได้ ผมมี slime อยู่เพราะฉะนั้นเหลือ เสียดายผมไม่ได้ลงเอา Ender Chest ลงมา ถ้าเอาลงมาก็ได้เอาไปเยอะกว่านี้ เดี๋ยวผมจะทับคิว เอาผมขออนุญาตทับคิวขึ้นไปเนาะ อีกอย่างที่ผมจะทิ้งคืออาหารแล้วกัน เพราะเดี๋ยวผมยังไงผมก็มีมันฝรั่งดิบๆอยู่ในตัวเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ไปข้างบนกันเลยเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวผมทับคิวสักครู่เนาะ เอาเฮ้ย ใครเป็นแบบผมอะฮะ พิมพ์ไปแล้วแต่ว่ามันไม่ขึ้นเนาะ โอเค เราก็มาเกิดที่บ้านเนาะ ตั้งตีเหล็กผมเป็นไงบ้างอะ เอ็นวิว ได้ละ ผมจะลงไปทำส่วนของด้านใต้บ้านต่อนะฮะ โดยใช้บล็อกอันนี้ ชื่ออะไรไม่รู้ เดี๋ยวอ่านก่อน ยิปสเลตไทย ไทย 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 ถูก ช่างแม่ง ผมก็จะไปทำต่อแล้ว อันนี้ผมก็เปลี่ยนพื้นนิดๆหน่อยๆ สร้างผนัง สร้างขอบขึ้นมาแล้วฮะ เดี๋ยวในห้องนี้เนาะ ที่ยังทำไม่เสร็จ เดี๋ยวขอเก็บพื้นเก็บอะไรพวกนี้ก่อนนะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะต้องเอา ปูพื้นทับตรงนี้ไปให้หมดฮะ ฐานไม่มีชิหายละ ไม่ใช่ฐาน ไม่มีไฟ มีฐานแต่ไม่มีไฟฮะ ตอนนี้คือผมกำลังจะเอาน้ำกับลาวามาวางเนาะ เพื่อเพิ่มช่องพื้นที่เนาะ นี่ฮะ ทำเป็นท็อตมาเลย มาเลย เอาถ่านทำให้หมดเลยก็ได้นี่หว่า แป๊บนึง มันติด 16ไหม มาต้องถ่านเสร็จปุ๊บ นี่เข้าตัว หมดดง ตอนนี้คือถ่านก็มีเยอะเนาะ ส่วนตัวไม่ค่อยชอบเสียงตอนเดินบนนี้เท่าไหร่วะ มันตอกแตกตอกแตกอะ มันดัง เอ๊ะ ผิดอัน ตอนนี้คือผมจะวางปิดก่อนเนาะ คิดว่าทำนี่น่าจะนานพอสมควร เดี๋ยวก็ในคลิปเดี๋ยวผมก็จะตัดออกบ้างเนาะ ตรงไหนที่แบบว่าไม่จำเป็นหรือใครอยากดูคลิปยาว ผมมาทำให้ได้นะ คลิปยาวๆ 3 2 2 ต้องเป็น3เนาะ 3อ๋อ จำได้แหละ ผมวางกองไฟไว้ตรงนั้น ก็นึกว่าแปลกๆ ไม่ได้ยินเสียงกองไฟ นึกว่าบ้านไฟไหม้นะ ปักไฟกัน monster เกิดนะข้างใน กันมอนเกิด นี่ปักตรงนี้น่าจะได้ เนาะ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวตรงนี้ก็ทำเป็นบันไดขึ้นไปเนาะ ทางนี้ก็ทำปิดปิดปิดไว้ก่อน ไม่เดี๋ยวผมจะทำลงไปอีกชั้นหนึ่ง เอาเป็นลงไปอีกชั้นหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นเก็บของ กับเป็นห้อง นอนอีกอันด้วยเนาะ โอ้ยเราเจอถ่านด้วยแหละ แต่เก็บไม่ได้ฮะของเต็ม ปูพื้นก่อนก็ได้ ใช้ผิดอันอีกแล้วเนาะ ประมาณนี้เนาะ ระหว่างที่ลงไปตอนนี้ก็ได้เพชรมาเพิ่มด้วยเนาะ ระหว่างนี้ผมจะพยายามหาเรื่องคุยเนาะ อย่างแรกเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตสถานการณ์ภายในเซิร์ฟก่อนเนาะ ถ้าได้ผมดูนะครับ ตอนนี้ก็จะมีการสร้างเป็นฟาร์ม EP เนาะ เป็นกะโดยการเผาสาลายเอาฮะ ถามว่ามันได้เวลเยอะไหมก็เยอะกว่าเนาะ แต่ส่วนตัวผมแนะนำให้ไปลงเหมืองดีกว่า มันได้ทั้งเวลได้ทั้งของที่ได้กลับมาเนาะ อ๋อ ตรงนี้เป็นฐานดีกว่า อยากลง add-on พวกไฟมาด้วยวะ ลอง add-on ไฟมาด้วยน่าจะดีนะฮะ เดี๋ยวต้องไปลองถามคนในเซิร์ฟด้วยว่าให้ลงมาด้วยป่ะ ข้างบนก็น่าจะต้องเปลี่ยนเพดานไม่หมด ขอเจาะอีกหนึ่งชั้นก่อน ขึ้นไปข้างบนไหม ตรงนี้ขึ้นไปชั้นบน เพราะฉะนั้นเราจะเลี่ยงการเจาะ เอาว่าเราจะเลี่ยงการเจาะไปข้างบนแล้วกัน ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวก็จะตีห้องก่อน ตรงนี้ประมาณ3 3 3 ตรงนี้ยังเป็น2อยู่ ต้องตีมันกลายเป็น3เนาะ อันนี้คือซอสใหม่ต้องเป็น ที่ขุดยังไม่มีเมนดิ้งนะตอนนี้ ปึ๊บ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  ไปลานเจาะเนาะ เป็นห้องเหลี่ยมๆใหญ่ๆก่อนเนาะ ตอนแรกกะทำอยู่แค่ประมาณนี้แหละ แต่มันผมจะเจาะทะลุไปกี่บล็อกวะนะ3บล็อก เอา3ก็ได้ฮะ ไม่ใหญ่ไม่เล็ก เพิ่มอีก3เนาะ ขุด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 ไปเรื่อยๆยังไม่หมดว่ะ คลิปนี้เนี่ยเป็นสร้างแบบสร้างรวดเร็วเนาะ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมจะก่อให้แล้วกัน ผมก็จะไปทำบันไดมาด้วยเนาะ สักกี่ขั้นวะ ประมาณ 4-5 ขั้นหรือเปล่า 4 หรือ 6 วะ ผมขออนุญาตเอาเพชรไปเก็บนี้ก่อน ขวดน้ำเอาออก ใส่ เอาต้นชาร์จไปเก็บก่อนแล้วกัน เอาไม้เข้าตัวก่อนเนาะ เอาเหล็กเก็บไปด้วย ระหว่างนี้นะฮะ เราก็จะเอามันฝรั่งไปเผา หลังจากนั้นเราก็จะนอน รอเช้าฮะ เช้าแล้ว ผมเริ่มแล้วว่าผมจะขึ้นมาทำอะไร เอาตัดบล็อก ตัดเป็นบล็อก อันนี้มาต่อ สัก2แตกน่าจะกำลังดี เอานี่ทั้งหมด เอาเป็นนี่ใช่ไหม บันได บันไดใช้เป็นบิกดีกว่าเนาะ 4 อัน 6 อันนะครับ เหลือดีกว่าขาดฮะ เอาไปเผื่อ โอเค มันเหลือเนาะ ในนี้ เอาว่าไปเดี๋ยวไปดูข้างบนก่อนเนาะ ฝนตกอีกแล้วฮะ ขออนุญาตปิด ผมกดไม่โดนไอ้ปุ่ม แชท ผมไปโดนปุ่มอีโมจิ ถ้าทางอีโมดดิ ไม่ใช่อีโมจิ ดูนะ อ๋อ ประมาณนี้เหรอ มันจะพอไหมวะ ไม่น่าพอ เฮ้ย เผาเผื่อไปเลย ไม่น่าพอ อ๋อ หน้าบ้านเห็นเป็นประมาณนี้ก็โอเค ถ้าเห็นแล้วผมขอปรับตรงนี้ด้วยแล้วกัน ให้มันดูเรียบกว่าเดิม ผมอาจจะต้องไงเอาเวลาได้ไปเปลี่ยนทางเนาะ ประมาณนี้แหละ เอาเป็นว่าเราไปทำข้างล่างให้เสร็จก่อนเนาะ เดี๋ยวผมอาจจะต้องเสียหินในการทำข้างบนเล่นเยอะเกินไป เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนคนใช้เป็นสแลบดีกว่า มันลดการใช้หินจำนวน มากได้ โอเคครับเนาะ ก็ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิป เอ้ย ไม่ต้องเอาคลิปนี้เสร็จเลยก็ได้ครับ ไม่น่านานขนาดนั้น คิดว่านะ คลิปนี้ไม่น่านานขนาด เดี๋ยวผมขออนุญาตเลยแล้วกันเนาะ ไปขุดหินต่อ โอ้ย ไม่ได้มองจอฮะ ไม่ได้ใส่ของไว้เยอะอะไรมาก หลักๆก็คือกล่องซ้ายเป็นของธรรมดากล่องขวาก็เป็นบล็อกต่างๆ หรือของอะไรต่างๆเนาะ เอ้ยเหี้ยสะดุ้ง ตอนนี้เราก็จะมาปูของหรือทำอะไรตรงนี้ให้เสร็จก่อน เนาะ แบบนี้แล้วกันฮะ หลังจากนั้นฮะ ท็อตฮะ ผมจะใช้วิธีการปักอย่างนี้แม่งเลยแล้วกัน จะได้สว่างฮะ มอนจะได้ไม่เกิดฮะ ปักแม่งอย่างนี้เลยวะ จบฮะ ง่ายด้วยฮะ นี่ฮะ หินผมก็ใส่แบบนี้ไปครบแล้ว เอ้ยใส่ผิดอันนี้ว่ะ ลองหินนี้ แบบนี้ หลังจากนั้นผมก็จะเอาไปเอาโต๊ะคราฟที่อยู่ข้างบนมาเนาะ ส่วนพวกหินที่ไม่ใช้ก็ เอาไปเก็บไว้ในกล่อง มันเยอะเกินไปแล้วหิน อันไหนรวมได้ก็จะเอาให้มันรวมๆกันก่อนเนาะ ปึ้ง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 กาเวลก็ไม่มีฮะ น่าจะต้องทำกล่องใหม่เป็นเนาะ ผมจะทำเป็นโต๊ะคราฟไว้ข้างล่างหนึ่งอันเนาะ กล่องได้เท่าไหร่เอามาทั้งหมด ผมจะเอาโต๊ะคราฟวางไว้ตรงนี้เลยเนาะ นี่ประมาณนี้ ได้มาแบบนี้ใช่ไหม เอาเข้าไปในนี้ ครับกล่องมาได้ทั้งหมด8อันนะครับ8หีบ ส่วนกล่องตรงนี้ผมใช้เป็นแบบนี้ดีกว่า มันประหยัดพื้นที่กว่าเนาะ หีบนี้ผมจะวางไงดีวะเนี่ย วางแบบนี้แล้วกัน มันติดหัว นี่ นี่ แม่งไม่ได้ เอาว่าหีบที่ผมวางนี้ก็ได้ ยอมก็ได้ โอเค เราไปวางแบบนี้แทน แล้วกัน มันก็จะเหลือหีบกลางเนาะที่วางไม่ค่อยจะมี เอาวางไว้ตรงนี้แหละ ส่วนกล่องที่ว่าทางขวานี่ผมจะเอาไว้เก็บพวกบล็อกส่วนใหญ่แล้วกัน บล็อกเอาไว้นี่ บล็อกเอาไว้ในกล่องเนาะ พวกกระจกหรืออะไรต่างๆ พวกของจิปาถะไว้กล่องนี้แล้วกัน ท็อตเอยอะไรเอยถังน้ำฟิน ไว้ในนี้เนาะ ไว้ให้เหมาะกล่องอุปกรณ์เดี๋ยวผมจะแยกไว้ โอ้ย ยังเหลือบล็อกไม้อยู่4ในกล่องมีไหมเอ่ย ถ้าในกล่องมีจะได้มาครับ เป็น1กล่อง เอ้ยไม่ต้องหรอก ใส่ไว้ก่อนแล้วกัน ของจิปาถะ ก็โอเคนะฝั่งนี้ เราจะไปเอาสิ่งที่เรียกว่า โต๊ะ enchant ไปวางเนาะ เพื่อทำให้คลิปนี้มันเสร็จสมบูรณ์ ก่อนอื่นผมขอ enchant ให้เต็มไปเลยแล้วกัน ขออนุญาตไปตัดอ้อยสักครู่นะครับโอเคครับ ตอนนี้ก็ตัดไม้มาเป็น ที่เรียบร้อยแล้วเนาะต้นแล้วนะ เราก็จะมาทำอะไรว่าลืมแล้วชิบหายแล้ว อ๋อใช่ชั้นหนังสือ เนาะเดี๋ยวเขาทำเป็นนี้กัน เอาทำเป็นชั้นหนังสือ14 อันพอเปล่าวะ พอหรือเปล่า จะพอหรือเปล่า จะพอหรือเปล่ามันวางไว้ดีได้ไหมอะ มันได้เวลเท่าไหร่อะขอเช็คแป๊บนึง ไม่มีของไว้เช็คอะเอาดาบไม้โง่ๆแล้วกันฮะเดี๋ยวผมไปคราฟสักครู่ เอามาเช็คนะฮะว่าถึงเวล30ไหมถ้าไม่ถึงผมจะได้เพิ่ม ฟ้าผ่าด้วยนะฮะตอนนี้ เหมือนจะยังไม่ถึงเวล30ผมก็ต้องเพิ่มฮะ6 อันน่าจะพอนะ อ้าวขาด1อันผมขออนุญาตใช้ซิลทอตนี่กัน ขุดเข้าไป ขุดเข้ามาฮะ พอขุดเข้ามาข้างในใช่ไหม อุด เอาไอ้เหี้ยบล็อกตรงนี้หายไปไหน มันคือบล็อกอันนี้ดีกว่า อันนี้ไว้นี่แล้วก็อันนี้ไว้นี่เนาะ นี่ฮะอุด อุด อุดแม่งให้หมด ใช้ไปอย่างนี้แทน นี่เสร็จ หรือเปล่า แถมให้ฝั่งละอัน น่าจะครบ30ไม่ครบว่ะ ว่าไม่ครบอ่ะ ว่าไม่ครบนี่อ่ะครบไหม ฟ้าผ่าข้างหูเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็ครบ 30 เป็นที่เรียบร้อยเนาะ ตอนนี้โต๊ะ Enchant ของเราก็ใช้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะใช้เอา Anvil จากข้างบนลงมาข้างล่างบ้างนะฮะ แล้วกล่องข้างๆก็จะใส่เป็นพวก ลาปิสหรือ สมุดอะไรพวกนี้ไว้ให้เนาะ ถ้ามีโอกาสทำสมุดเยอะๆ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีโอกาสทำ ก็จะเอาไปแค่ลาปิสก่อน หมดบ้านมีลาปิสไหม มีเอามาใส่ เอามา นี่มีลาปิสไหม แล้วต้องคามันจะมีลาปิสได้ไงวะ โอ้ยมันฟ้าผ่าแรงขนาดนี้วะเนี่ย นอนได้มาวะ มันเป็น thunderstorm นะฮะ thunderstorm ผมขออนุญาตนอนตรงนี้แล้วก็ไปวางกล่องเอา lapis ไปใส่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ก็ขอจบคลิปเนาะ น่าจะไม่ได้นานเดี๋ยวผมขอมาปลูกต้นไม้สักครู่เนาะ ปลูกต้นไม้คืนก่อน นี่ก็จะเป็นต้นสปูดใหญ่ ตอนแรกผมคิดว่ามันทำไม่ได้ฮะ ผมก็เลยลองทำ เพราะผมเคยเห็นอยู่ในป่าเนาะ เป็นต้นใหญ่ๆ ข้างในน้องก็จะไม่เหมือนข้างบนที่ว่ามันจะมี ความสว่าง แต่ข้างล่างนี่มันจะมีความมืด อันนี้ผมก็ทำให้มันเป็นธีมสว่างที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เนาะ เฮ้ย ลืม โอ้ย จะเดินเข้าเดินออกทำไมต้องหนาวะ เอาเป็นของพวกนี้มาเนาะให้หมด ลงไปข้างล่างก็จะวางเป็น แบบนี้ไว้ ลืมเอาทั่งตีเหล็กลงมาวะ มาจัดไว้แถวบนเนาะ อะไรประมาณนี้เราก็จะทำเป็นโต๊ะคราฟไว้ให้ข้างๆ ทำโต๊ะคราฟไว้ให้ทางนี้เนาะ ทางซ้าย